ใจหายมากเบลล่าราณีโพสต์ภาพและข้อความล่าสุด ต้องบอกเลยว่าเดินทางมาเกือบถึงตอนจบแล้วทำเอาแฟนๆใจหายไม่ใช่น้อยสำหรับละครพรหมลิขิตเป็นละครโทรทัศน์แนวย้อนยุคภาคต่อของละครโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างบุพเพสันนิวาสดัดแปลงมาจากบทประพันธ์ของรอมแพงผลิตโดยบริษัทบอสคาสไทยเทเลวิชั่นจำกัดนำแสดงโดยพระนางจากภาคแรกโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่าราณีด้วยมนต์กฤษณกาลีจะพาคุณย้อนอดีตสู่ความประทับใจครั้งใหม่ วันจันทร์หน้าตอนจบแล้วปากำลังใจให้รัวๆเลยนะอ๋อเจ้า #พรหมลิขิต EP 25 #พรหมลิขิตท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายต้องคิดถึงพ่อฤทธิ์กับแม่พุตานอีกกี่ปีจะได้ดูละครคู่กันอีกรักโป๊ปเบลล่าท้ายๆไม่ดีเลยถ้าไม่ใช่ PB คงไม่ดูจริงถ้าจบแล้วไม่มีอะไรดูเลยคิดถึงน้องเบลและพี่โป๊ปแง่เอาละครเรื่องนี้กลับคืนมาไม่อยากให้อวสานเลยเล่นภาค3ต่อได้ไหมคะคุณเบลล่าแฟนละครใจหายแห่ปากำลังใจให้เบลล่ารัวๆวันจันทร์หน้าตอนจบแล้ว